นี่คือบ้านลูกค้านะครับ ติดตั้งแอร์กับเรา 3 ชุดเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เราให้ดูรีวิวนะครับ เก็บงานนะครับ เราเก็บงานให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับ อันนี้คือเครื่องที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่2นะครับ ตามไปดูเครื่องที่2นะครับ นี่ครับเครื่องที่2นะครับ อันนี้ให้ดูรีวิวเก็บงานนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คอยร้อนตัวที่3นะครับผม ลูกค้าติดตั้งแอร์กับเรา3ชุด3เครื่องนะครับ ยังไงก็ ฝาก ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับ คลิปนี้ไปแล้วแหละ สวัสดีครับ